เอาลูกมานอนกูก็ต้องเสียสละลงไปนอนพื้น
ก็ไปนอนพื้นด้วย
เออมึงก็มานอนด้วยกูรู้มึงก็มาเบียดกู ไอเบียดกูไม่เท่าไหร่มึงมาพร้อมขวดสุราของมึง แล้วมึงก็มานั่ง บริษัทฮาใส่รีโมทพูดใส่รีโมทเงี้ย บริษัทฮา ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่เปิดให้กูอะ กูก็แบบ บริษัทฮา โอ้ทั้งฮาทั้งเหม็นทั้งเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
โอ้โหเวอร์เวอร์อีกแล้ว
แล้วกลแบบโอ้โหกลแบบ ไม่ได้นอนอ่ะ
ขนาดไหนเสียงประมาณไหนบอกได้ไหม
โหตอนแรกอะคือกูอยู่กับมึงมานาน เวลากูหลับแล้วกูจะหลับเลย มึงจะกลแค่ไหนกูไม่เคยบ่นมึงเลย เพราะแต่ก่อนมึงไม่หนักขนาดนี้เดี๋ยวนี้มาอย่างเงี้ย กูอ่านให้ฟังแล้วกันคือกูไม่อยากทำมึงไงเพราะว่าเดี๋ยวพอทำเดี๋ยวก็งอนกูอีก
เมื่อวานเหรอ ใส่เสียงไปเผลอกินไปเผลอไอ้นี่แน่เลย
มึงเกินเหตุมากเมื่อวานแบบหงุดหงิดแบบ
ขนาดไหนดังขนาดไหน
ดังมากอ่ะแล้วมึงก็อีดับพื้นที่มีอยู่แค่เนี้ยซอกเตียงอยู่แค่เนี้ย กูก็ต้องจับมึงเนี่ย เอนข้าง แจ๊ดเอนข้าง เอนข้าง อีกลางคืนเหมือนกูเลี้ยงลูกน้อยอ่ะเหมือนเลี้ยงลูกแบบไอ้ตังไทยตอนเด็กๆอ่ะ แบบต้องคอยให้นมหรือว่าแบบไอ้นี่ต้องคอยต้องขยับเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าแล้วแป๊บหนึ่งมาก็ อย่างเงี้ย มึงต้องนอนคนเดียวอ่ะกูคิดว่า
เลิกเลยดีกว่า เลิกเลยดีกว่า
เลิกกับมึง โอ้